ข้อมูลทั้งหมดนะครับมาจากเพจสบายดีฟุตบอลสามหกห้านะครับก็ขึ้น หัวข้อข่าวเลยนะครับว่า พยัคฆ์ศรีพนมนะครับ คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ฟุตบอลเจ็ดสีนะครับหลังพาทีมชัยนาทคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์นะครับฟุตบอล เจ็ดคนนะครับโอ้โหก็ตอนนี้กำลังฮือฮาก็โด่งดังมากเลยนะครับก็เขาเรียกว่าไงคู่ชิงคนสนามแตกก็ไม่ได้ <laughs> สนามล้น ล้นออกมาจากอัฒจันทร์ที่สนามเลยนะครับคนดูเยอะมากเลยนะครับเมื่อวานผมก็ลองดูในยู ยูทูบบ้าง TikTok บ้างน่าจะ สี่ห้า ล้านน่าจะมีนะครับซึ่งมัน เรียกว่าอะไรมันจุดติดในกระแสนะครับอ่าน้องคนนี้ก็เลยดังมานะครับแต่เขาเป็นคนลาวนะครับเขาก็เรียกว่ามีพ่อแม่เป็นคนลาวนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเกิดที่ไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเรามาฟังความคิดเห็นก่อนนะครับเพราะว่า กำลังกำลังร้อนอ่ะกำลังร้อนแรงเลยนะครับอ่ะความคิดเห็นผมแปลจาก Google Translate นะครับแล้วก็แปลให้เป็นภาษาปากโดยความเข้าใจของตัวเองนะครับจะถูกบ้างผิดบ้างก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าโอเคนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเนี่ยตัวแบกเลยนะครับอ่า เขาว่า เด็กคนนี้เป็นตัวแบกเลยนะครับอ่าดูคนก็มาตอบความคิดเห็นนะครับโอ้ร้อนแรงใช่ใช่ใช่เออบอกว่ายอมรับเลยนะครับแหม ก็คือว่าเล่นดีมากเด็กคนนี้นะครับก็คือคุมแดนกลางอยู่อะนะครับเขาเล่นมาตั้งแต่เขาเล่นมาสามปีแล้วอะนะครับก็น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าเพื่อนนะครับเออ บอกว่า ต่อไปนะครับ บอกว่าให้เลือกให้เลือกเล่นทีมชาติไทยดีกว่าจะได้มีอนาคตนะครับคือไม่อยากให้เล่นในทีมชาติลาวเพราะเล่นในทีมชาติลาวก็จะได้แค่ประสบการณ์นะครับ เพราะทีมชาติลาวมัน มันไม่ค่อยไปชนะใครอะนะครับอืมนะฮะ บอกว่า เอ่ออ๋อคนนี้เขาบอกว่าอ๋อเด็กคนเนี้ย เราเลือกติดทีมชาติแล้ว <laughs> น้องมันจะไปหรือเปล่านะครับเออนะครับ อ่าต่อไปนะครับเขามีคนมาตอบอีกนะครับเขาว่า เราเลือกได้ ถ้าแต่ถ้าประเทศโทรประเทศไทยโทรไปน้องมันก็ไม่มานะครับอ่าแต่ยังไม่รู้ครับแต่แต่แนวเนี้ยนักเตะไทยมีเยอะครับอันนี้มันแค่บอลเจ็ดคนกับบอลสิบเอ็ดคนมันแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเยอะนะฮะอันนี้มันสนามมันเล็กมันก็ยิงกันได้นะครับเออบอกว่าอย่าเสียอนาคตเลยนะครับถ้าเลือกทีมชาติลาวอะนะครับอย่าเสีย <laughs> อย่ามาเสียอนาคตเลยนะครับเลือกทีมชาติลาวอะนะครับเขามีขึ้นรูปเลยนะว่ารูปติดทีมชาติลาวนะครับ เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ให้เล่นในทีมชาติไทยดีกว่าอนาคตของน้องเขานะครับตอนน้องก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อน้องก็บอกว่าอยากเล่นในทีมชาติไทยนะครับ อืมอยากเล่นไทยลีกมากกว่านะครับอ่านะครับน้องก็เคยก็เคยให้สัมภาษณ์เคยดูนะครับก็ พูดภาษาไทยเลยไทยเขาเรียกว่าไทยไทยชัยนาทเลยนะครับสำเนียงชัยนาทเลยแล้วก็บอกว่าอยากเล่นทีมชาติไทยนะครับไม่ไม่ได้อยากพูดถึงประเทศลาวเลยนะครับ บอกว่า มีคนมาตอบใช่ปีที่แล้วติดทีมชาติลาว ยู สิบเก้า นะครับแต่ปีนี้อาจเล่นในทีมชาติไทยนะครับเออถ้าคัดเลือกไทยนะครับถ้าไทยเรียกคัดนะนะครับ ก็มันมีโอกาสทางไหนเขาโอกาสไหนเล่นเขาคงจะไปครับแต่ว่าไอ้ทีมชาติเด็กเนี่ยเด็กจะเล่นทีมชาติไหนก็เล่นไปครับแต่ตอนโตตอนเลือกเนี่ยนะครับตอนโตแล้วเนี่ยนะครับก็ก็เล่นทีมชาติเดียวนะครับตอนคือพ้นพ้นไอ้ ยู ยี่สิบสามไปเนี่ยพวกนี้นะครับอืมบอกเออจริงมันใช่ใช่มันเคยมาเคยเคยมาเล่นให้นะครับ อ่าเคยมาเล่นทีมชาติลาวนะครับ เขาก็ โอ้ยเด็กคนนี้ไม่เล่นทีมชาติลาวก็ไม่ตายหรอกนะครับเออมามาแรงมาแรงนะครับ มาแรงเลยนะครับเขาก็ เออแต่คนนี้มาตอบแม่มึงตาย เออ เออเราแต่มึงกันตายแน่นะครับ เออมาถึงก็กวนตีนเลยเจอพวกกวนตีนกว่านะครับเออนะครับเออ เออบอกมึงไปหาครอบครัวมึงให้เจอก่อนไป อ่ะอันนี้ก็เริ่มแรงแล้วเอาข้ามไปนะครับแหม เริ่มใส่กันแรงแล้วนะครับคนมากวนตีนเพื่อกวนตีนกลับนะครับเออ แต่ว่า เล่นก็ให้เล่นกับทีมชาติไทยนั่นแหละมีมีแต่ซุปสตาร์คือมีแต่ดาราดังๆนักเตะนะครับมาเล่นในทีมชาติลาวเดี๋ยวมึงก็แบกอยู่คนเดียวหรอกนะครับเออ ก็ยังเข้าใจนะว่าเล่นทีมชาติลาวเดี๋ยวมึงก็แบก บอกเล่นเล่นในทีมชาติไทยเถอะอนาคตน้องดีแน่นอนนะครับอืม มีคนมาตอบอีกหกคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ดูก็จะว่ายังไงนะครับ อืมก็บอกว่ายากนะครับ พ่อกับลาวแม่กับลาวกฎหมายไทยในการให้สัญชาติมันยากมากนะครับไมคอนแม่งอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กอ่ะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับฝีเท้าดีกว่าไอ้นี่ตั้งเยอะนะครับ เออไอ้คนนี้ก็เป็นคนไทยแบบนี้มันรู้ดีจริงเว้ยครับบอกว่าไมคอนแม่งฝีเท้าดีกว่านี้ตั้งเยอะนะครับอยู่บาเยิร์นแล้วอ่ะยังเล่นในทีมชาติไทยไม่ได้เลยนะครับเพราะกฎหมายไทยมันยากจริงๆนะครับในการแปลงสัญชาตินะครับ บอกว่าโอ้ยอย่ามาเล่นให้ทีมชาติลาวเลย มึงแย่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่เจริญเติบโตอ่ะนะครับ เพราะบอลลีกอะไรก็ยังไม่ดีเลยนะครับบอกมาลาวอนาคตพังนะครับผู้บริหารก็ไม่ดีเงินจะจ้างก็ไม่มีนะครับอดอดอยากอยาก ยาวเลยไอ้นี่ แต่ว่าเรื่องจริงนะอย่างที่นักเตะลาวหลายๆคนนะครับ เงินจ้างอะไรก็ไม่ค่อยมีเล่นต้องเล่นด้วยใจนะครับ อันนี้บอกงบไม่มีเงินไม่มีนะครับ มีแต่คนคอยประจบ มีคนคอยมาตอดอะไรพวกนี้ บอกอย่ามาลาวเด้อนะครับเออคนนี้ก็บอก <laughs> อย่ามาลาวเด้อนะครับ บอกว่าอยากให้เล่นให้ทีมชาติไทยครับอนาคตไปไกลกว่าทีมชาติลาว นะครับหรือถ้าจะมาเล่นก็เล่นในสโมสรลาวก็ได้นะครับถ้าจะเล่นเล่นแบบว่าในสโมสรก็ได้นะครับ บอกถูกต้องนะครับเออถ้าคือเขาก็หมายถึงถ้าไม่มีสโมสรเล่นเล่นในสโมสรลาวก็ได้ครับถ้าไทยลีกยังไม่เอาอะไรเงี้ย นะครับอ่ะต่อไปครับก็มีคนมาตอบ บอก ถ้ากูเม้นแบบว่าไอ้คนลืมสัญชาติที่กูโดนเล่นแน่ <laughs> ไอ้พวกพวกลืมกำพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเสือโดนเล่นแน่ไอ้นั่นก็โดนไปแล้วนะครับ อ่าขอตอบหน่อยนะครับ ในคนไทยนะขอขอตอบหน่อยนะครับในเคสของน้องมีโอกาสได้สัญชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออเลยถ้าเกิดอยู่ในไทยนะ แล้วเรียนจบปริญญาตรีสามารถยื่นขอสัญชาติได้นะครับบวกกับเป็นโควต้านักกีฬาโอกาสเพิ่มขึ้นเยอะมากครับเออก็ต้องดูนะครับว่าเกิดในไทยหรือเปล่านะถ้าเกิดที่ลาวก็จบครับจบ ก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้นก็เล่นไปก็แค่เป็นความทรงจำหนึ่งในชีวิตนะครับกลับไปลาวเหมือนเดิมนะครับ อืม อ่ะต่อไปนะครับ ออกทีมท้องอ๋อน้องเล่นได้ร้อนแรงมากเลยคือเล่นได้ดีมากเลยนะครับ อืม อยากให้ได้ทีมชาติไทยทีมชาติไทยเออกูก็ทีมชาติไทยขอโทษด้วยดีพอดีผมไปดึงเหล็กมานะครับทำฟันมาก็ จะพูดแบบคับๆปากอยู่อย่างเงี้ยนะครับรำคาญมากเลยครับอ่ะ ต่อนะครับอยากให้ได้ทีมชาติไทยครับชีวิตจะดีขึ้นครับจะดังไกลๆดังไปไกลมากกว่านี้นะครับอ่า ต่อไปนะครับบอกอุ้ยน้องมันเก่งนะเนี่ยนะครับดูนะครับ ก็คือคุมกลางได้เนียนเลยนะครับบอกอนาคตทีมชาติไทยได้เลยตอนนี้นะครับอ่า ครับ บอกบอกต้องกลับมาลาวเด้อนะครับ อยู่ไทยนั่นแหละเออไปถึงอังกฤษเลยนะโอ้นี่เขามามาอวยครับก็แปลกนะถ้าเป็นเขมรก็จะมาทวงบุญคุณนะแต่เป็นลาวนี่ไม่ได้ทวงบุญคุณนะครับอยากเห็นเด็กมีอนาคตไปไกลๆอยากให้ไปไกลกว่านี้อยากกลับมานะครับเออเขาก็ เออมันแตกต่างกันสองประเทศนี้นะครับผมอ่านคอมเมนต์ทีมเขมรอะไรมีมาทวงบุญคุณ เอ่ออะไรครับ กูเป็นเจ้าของอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับอืมนะครับที่นี่ก็แปลกคือ ไม่ไม่คือเขมรนะมันแปลกแต่ที่นี่ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเห็นอย่างเราเห็นเด็กเป็นลูกครึ่งอยู่เมืองนอกเงี้ยเราก็สนับสนุนให้อยู่นะนะครับเพราะจะได้ จะได้พัฒนาการที่ดีอะไรเงี้ยนะครับอย่าอย่าเพิ่งกลับมาไทยนะครับอืมอ่ะต่อไปนะครับอีกสักสองสามคอมเมนต์นะครับบอกว่า อยู่ที่ไทยอะไรดีแล้วนะครับมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับอ่าเขาบอกว่า ต่อมาครับเขาก็ อย่ากลับมาลาวเนอะเดี๋ยวติดยาติดคอลลาเจน <laughs> เออเขาก็เตือนดีนะครับเจอเจอสภาพแวดล้อมจริงๆอ่ะนะครับเออ บอกชมเชยเด้อได้นักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับอ่านะครับ บอกว่า เล่นในทีมลาวหรือไทยก็ได้นะครับขอให้ได้มีโอกาสติดทีมชาตินะครับอ่า อันนี้เขาก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบพุ่งขวางอะไรนะครับบอกถูกต้องนะครับต้องให้น้องเป็นคนเลือกเองดีกว่านะครับอ่า ต่อไปนะครับ บอกว่าชมเชยในความสามารถนะเล่นดีแล้วมีน้ำใจด้วยนะครับ ต่อไปก็โอ้โหเรียกเพื่อนมาดูมาดูด้วยนักเตะลาวได้ได้ เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ นะครับบอกเล่นดีมีน้ำใจสักวันคงได้ติดทีมใหญ่กว่านี้นะครับคงได้ไปทีมใหญ่กว่านี้นะครับเออ อ่ะนะครับบอกโอ้เล่นได้ดีเลยครับยอดเยี่ยมเลยนะครับโอ้โหบอก บอกของแท้นะครับต่อมานะครับโอ้โหได้แชมป์ด้วยโคตรสะใจเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ